สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเมนูขนมจีนนะคะ วันนี้จะมาทำน้ำยาขนมจีนปลาแดง เครื่องแกงวันนี้ซื้อมานะคะ ใช้เป็นเครื่องแกงเผ็ดใต้ แล้วก็มีกะปิกุ้ง ก่อนอื่นเมื่อเราทำปลาขอดเกล็ดล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นำไปต้มให้สุกค่ะ น้ำใส่หม้อพอประมาณนะคะ ใส่เกลือ ใส่หอมกระเทียมบุบ ใส่ตะไคร้ค่ะ ทีนี้ก็รอน้ำเดือดค่ะ น้ำเดือดใส่ปลาลงไปค่ะ ต้มให้จนปลาสุกนะคะ ปลาสุกก็ตักขึ้นมาพักให้เย็นก่อนค่ะ นำปลามาแกะเอาแต่เนื้อค่ะ เสร็จแล้วก็นำเครื่องแกงกะปิมาตำรวมกันกับเนื้อปลาอีกครั้งนะคะ ตำให้เนื้อปลาละเอียดเข้ากับเครื่องแกง ทีนี้ก็มาทำน้ำแกงค่ะ อันนี้น้ำต้มปลาจะไม่ทิ้งนะคะ กรองเอาแต่น้ำไว้ น้ำต้มปลามันจะหวาน ใส่น้ำเพิ่มอีกหน่อยค่ะ ใส่ตะไคร้ค่ะ รอเดือดนะคะ เมื่อน้ำเดือดใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ก็รอเดือดค่ะ วันนี้น้ำยาขนมจีนทำแบบไม่ใส่กะทินะคะ ก็ปรุงรสค่ะ ใส่เกลือค่ะ เติมความอร่อยเข้มข้นด้วยผงชูรสเล็กน้อย ส่วนน้ำตาลจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ให้ชิมดูรสชาติก่อน ถ้าได้รสชาติที่ถูกใจแล้ว ทีนี้ก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ นี่ค่ะน้ำยาปลาแดง อันนี้ก็จะมีน้ำยาน้ำพริกด้วย อันนี้จะเป็นแบบหวาน ผักก็ตามชอบเลยค่ะ ก็จะมีมะเขือ แตงกวา ยอดมะม่วงหิมพานต์ หรือภาษาใต้เขาเรียกว่ายอดยาร่วง จะออกรสชาติฝาดนิดนึง แล้วก็มีผักบุ้ง มีบัวบก ใบเมงลัก ที่ขาดไม่ได้ก็ไข่ไก่ต้ม สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ ขอไปกินขนมจีนก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ